สวยๆเลยอ่ะ
10แถมหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ดีเลยครับ
โปรโมชั่นหนูไม่ใช่แม่
ฮะ
แม่ไม่แทงอะแม่ไม่รู้
แม่ไม่แถม
แต่ลูกอะแทงอย่างเดียว
อันนี้บอกว่าหนูแถม
ใช่
มีเข้ามาบ่อยไหมคะพี่
ไม่ค่อยบ่อยค่ะหายหลานนานๆจะมาที
อ๋อนานๆจะมา
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ได้เจอด้วยไก่ไข่
ค่ะ
ค่ะกี่วันแล้วคะนี้
อันนี้อาทิตย์หนึ่งค่ะอันนี้เป็ดปักกิ่งค่ะ
เป็ดปักกิ่ง
ค่ะตัวเมีย ตัวละ200ค่ะถ้าคู่หนึ่ง350ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านป้านันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ก็เป็นไก่ไข่
ค่ะ
ค่ะกี่วันแล้วคะนี้
อันนี้อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ค่ะ1 อาทิตย์อันนี้ก็ได้รับวัคซีนแล้ว
รับแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่กันครับ
อยู่ที่60 บาทค่ะ
60 บาทนะค่ะ
ค่ะ
ร้านป้านันก็มีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ค่ะไก่ไข่มาตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไซส์โตกว่านี้มีไหมคะ
มีค่ะไซส์ตัวอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อไซส์โตอยู่ข้างในค่ะ
ค่ะ อันนี้ตัว120ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นไซส์โตขึ้นมา
ไซส์ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อ๋อ1 เดือน
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคา120ค่ะ
120 ค่ะมีเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ มี มีเท่านี้แล้วล่ะค่ะหมดแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อันนี้รอดปลอดภัย100%ใช่ไหมครับ
มีทั้ง
ค่ะ 100%ค่ะ
ค่ะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะค่ะราคาก็อยู่ที่ไซส์นะ
ไซส์ใหญ่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถัดมาละค่ะ
หายหลังเนี่ยตัวละ100 200ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าไซส์ใหญ่
เป็นไก่ไหหลำใช่ไหมคะ
ค่ะเนื้อจะอร่อยที่สุด
ค่ะ
ไหหลำเหวินซาน
หายหลังคือวันเสาร์
ค่ะชื่อยาวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้คือวันนี้มีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์โต
ใช่ค่ะ
ค่ะ เนื้อเขาจะอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่อร่อยที่สุดในโลกเขาว่านะ
ค่ะ <laughs> อันนี้ไซส์เล็กราคาเท่าไหร่นะ
ไซส์เล็กอยู่ที่200ค่ะ
200ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะเดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะแล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น
อ่าตัวใหญ่ตัวละ 250
ค่ะ ค่ะไก่ไหหลำเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะแต่ตัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอายุเท่าไหร่นะอันเนี้ย
อันนี้อายุเดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แต่ไซส์เล็ก2 อาทิตย์
ค่ะราคาเท่าไหร่นะ
ไซส์ใหญ่250ค่ะถ้าไซส์เล็ก 200 ใช่ค่ะ
อ๋อต่างกัน50 บาท ค่ะ วันนี้ก็มีให้เลือกกันหลายตัวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะของเพิ่งเข้าใหม่
ช่วงนี้มีเข้ามาบ่อยไหมคะพี่
ไม่ค่อยบ่อยค่ะหายหลานนานๆจะมาที
อ๋อนานๆจะมา
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ได้เจอด้วยค่ะ วันนี้ร้านป้านันอาจจะเสียงเปลี่ยนไปนะ
ค่ะเพราะว่าป้านำมาไม่ไหวลูกมาแทน
<laughs> วันนี้ ค่ะวันนี้ป้านันมาไม่ไหวนะลูกสาวก็มาแทน
ค่ะ
ค่ะมาแทนตลอดเลยไหมคะนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ให้แม่เข้ามาแล้ว
อ๋อป้านันไม่ได้เข้าแล้วนะค่ะลูกสาวก็จะมาดูแลแทนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ห่านขาวก็ตัวละ400
ค่ะ
ถ้าเป็นสีขาวนี่ก็คู่ละ1,500ค่ะ
ค่ะเป็นห่านนะคะ
ค่ะห่านจีนค่ะ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยไซส์นี้
อันนี้ไซส์นี้อายุประมาณ3 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนไซส์ใหญ่ก็เดือนหนึ่ง
ค่ะอันนี้3 อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ ห่านตอนนี้มีเข้ามาตลอดไหมคะ
ค่ะไม่เข้ามาตลอดค่ะอันนี้เพิ่งเข้ามาช่วงแรก
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห่านขาวไซส์ใหญ่
ห่านขาว ไซส์ใหญ่ค่ะคู่ละ1,500เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะ
อายุเดือนหนึ่งค่ะ
1 เดือนค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัว800คู่ละ1,500ค่ะ
ค่ะ ถ้ารับเป็นคู่ก็เหลือ 1,500
1,500 ค่ะถ้าตัวหนึ่งก็800
ค่ะ
ค่ะอันนี้เตรียมเป็ดขายค่ะ
ค่ะเป็ดไข่
ตัวละ45 บาท
ค่ะอายุเท่าไหร่อะเป็ดเนี้ย
เป็ดนี้อายุ2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์
ค่ะ
45 บาท
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไก่ไข่เป็ดไข่ก็มีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ค่ะไก่ไข่เป็ดไข่มีตลอด
ค่ะ เยอะเลยนะ
อันนี้มาเปลี่ยนนกคุ้งค่ะ
ค่ะนกคุ้ม
คุ้งอเมริกาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวยๆเลยนะวันนี้
อายุ ใช่ค่ะ
เริ่มไข่หรือยังคะเนี่ย
อันนี้กำลังไข่ค่ะโตเต็มวัยแล้วค่ะ
ค่ะอ๋อกำลังจะไข่
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นกคุ้งตัวละ100ค่ะ
100
ใช่ค่ะถ้าเอา10 ตัวก็แทนตัวหนึ่ง
อ๋อ10 แถม 1
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวยๆเลยนะวันนี้เหมือนเขาไม่ค่อยจิกขนกันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยเจอเนี่ย
ค่ะ สวยๆเลยอะ
10แถมหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ดีเลยครับ
โปรโมชั่นหนูไม่ใช่แม่
ฮะ
แม่ไม่แทนค่ะแม่ไม่รู้
แม่ไม่แถม
แต่ลูกว่าแทนอย่างเดียว
อันนี้บอกว่าหนูแถม
ใช่
10 แถม 1นะคะอันนี้
ใช่ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นที่ดีเลยครับ
กลยุทธ์ใหม่
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็ดปักกิ่งค่ะ
เป็ดปักกิ่งค่ะอายุเท่าไหร่คะไซส์นี้
ค่ะ อายุอาทิตย์เดียวค่ะ
อ๋อ1 อาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่60 บาทค่ะ
60 บาท
ค่ะ
ค่ะ เป็ด ไข่ไก่ไข่
ใช่เรื่องเป็ดปักกิ่ง
อะไรเงี้ย ค่ะ
มันมีตลอดค่ะ
ถ้าซื้อเยอะนี่ลดได้ไหมคะ
ลดได้ค่ะคุยกันได้ต่อรองกันได้ค่ะ
อ๋อค่ะถ้าซื้อเยอะๆก็อาจจะมีลดราคากันได้นะแล้วก็เป็ดปักกิ่งอันนี้ก็มีเข้ามาตลอดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีตลอดค่ะ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะ
ค่ะอันนี้มาเจียงไก่แจ้ค่ะ
ค่ะ
เจียงเป็นสีเบญจรงค์
ค่ะ
ค่ะตัวเมียตัวละ200ค่ะถ้าคู่หนึ่ง350ค่ะ
ค่ะ ขาเขาสั้นหรือขากลางคะเนี่ยเนี้ย
อันนี้ขากลางค่ะไม่สั้นมากไม่ยาวมากค่ะ
อ๋อ ขากลาง
ค่ะ
ค่ะ สีเบญจรงค์ใช่ไหมคะ
ค่ะมีเบ จะลงกันสีดำ
ค่ะ
มีสองคู่
เบญจรงค์กับดำ
ค่ะ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ ไก่ของคุณป้าก็มีเข้ามาตลอดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะถ้าไก่เจ็บพวกไก่ไข่เป็ดปลากิ่งพวกนี้มาตลอดค่ะมันไม่ขาดมาได้เลย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะอันนี้ไก่ต๊อกตัวใหญ่ตัวเต็มวัยอะค่ะตัวละ500ถ้าคู่หนึ่งก็900อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้
มีหลายสีใช่ไหมคะพี่
ค่ะมันมีสีโกโก้แกสีดำจวนแล้วก็ขาวล้วนอะค่ะ
ค่ะ
มันมีหลายสีสามสีอะค่ะ
ทุกสีก็คือราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียก็ราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ อยากได้สีไหนก็ลองติดต่อสอบถามได้
ได้ค่ะ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะ
อันนี้โตเต็มวัยแล้วค่ะอายุประมาณ7 เดือนค่ะ
7 เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อไปก็ออกลูกได้เลยอ่ะ
ค่ะ อ๋อ7 เดือนเขาก็เริ่มที่จะไข่แล้วเหรอคะ
ใช่7 เดือนมันเริ่มไข่แล้วก็8-9 เดือนก็ฟ้าลูกได้เลยอะค่ะมันจะโตเต็มวัยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้มันเป็นไก่แจ้ไทยอะค่ะมันเป็นสีขาวมันอยู่ที่ตัวละ400คู่ละ 700มาโตเต็มวัยอะค่ะเนี่ยพร้อมผสมค่ะ
ค่ะ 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 สีขาวล้วนเลยนะ
ขาวล้วนสีมันจะสวยถ้าไปอยู่ข้างนอกมันจะสวยกว่านี้มาอยู่ในกรงมันจะดูแบบมันไม่สะอาด
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าอยู่ข้างนอกมันจะสวยมาก
ขากลางเหรอคะพี่นี้ ขากลางไหมคะ ไม่เตี้ยเนาะ
ไม่เตี้ยมากไม่กลางมากแบบกำลังดีอะค่ะประมาณพอประมาณค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ยังไม่ไข่ใช่ไหมคะ
บางตัวออกไข่บางตัวยังไม่ออกมาออกบางตัวใช่
อ๋อมี เริ่มไข่กันแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ไก่ล้วนสีเบญจรงค์ค่ะ
ค่ะ
ตัวผู้ล้วน3ตัว
ค่ะ
มาเปลี่ยนตัวที่300ค่ะคู่ละ500ค่ะไอตัวเล็กหน่อย ยังไม่
เป็นเพศผู้ทั้งหมดเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้เพชรคู่หมดแต่ไก่ล้วนยังไม่โตเต็มวัยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็นคู่ไม่มีใช่ไหมมีแต่เพศผู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวเมียก็เลือกเอาจากตัวอื่นมาผสมก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบ่งให้ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ไก่เจ๊ตัวเมียค่ะตัวที่
ค่ะ
ตัว400ค่ะตัวเต็มวัยค่ะ
ค่ะ
ออกลูกออกไข่ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นเพศผู้ทั้งหมดเหมือนกันเหรอคะ
อันนี้เพศเมียทั้งคู่ค่ะ
อ๋อ เพศเมียเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ หนูเห็นมีหงอนหนูนึกว่าเป็นผู้
บางทีตัวเมียก็มีงวงใหญ่บ้างไม่ใหญ่บ้างมันอยู่ที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะคะ
ค่ะ แต่คู่นี้ก็คือเป็นเพศเมียทั้งคู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ เริ่มไข่หรือยังนะ
อันนี้ออกไข่แล้วค่ะ
ออกไข่แล้ว
ได้ลูกเลยเอาไปก็ได้ลูกเลยไม่ถือว่า
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ400ค่ะคู่ละ700เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็ดคอด้าตัวละ 2,500ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเอาเป็นคู่ก็คิดไป4,500ค่ะโตเต็มวัยอะค่ะ
ค่ะ มีเยอะไหมอ๋อมีคู่เดียวเหรอคะ
มันก็มีมาเรื่อยๆค่ะถ้าจะเอาก็ใช่ค่ะ
อ๋อมีมาเรื่อยๆ ค่ะ ถ้ารับเป็นคู่ก็ลดได้
ใช่ค่ะถ้าเป็นคู่ก็คิดไป4,500ให้500ค่ะถ้าเป็นตัวเดียวก็2,500ค่ะ
ค่ะ เขาใกล้ไข่หรือยังอะคะ
ใกล้แล้วค่ะนี่มาโตเต็มวัยอะค่ะ
ค่ะ เต็มวัยแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ปกติจะมีมากี่สีอะคะ
คอดักก็จะมีมาแค่สองสีมันจะดำแกขาวอะค่ะช่วงนี้ดำนี่ไม่ค่อยจะสวยไง
ค่ะ ค่ะ
เลยไม่ค่อยได้เอามาแต่สีขาวเยอะ
ค่ะ
ใช่ ค่ะอันนี้ก็ไก่แจ้สีไก่ไทยค่ะ
ค่ะ
ก็โตเต็มวัยเหมือนกันค่ะคู่ละ700ตัวละ400เหมือนกันค่ะ
อันนี้เป็นคู่ใช่ไหมคะ
มันจะเปลี่ยนตัวผู้ตัวตัวเมียสองค่ะ
อ๋อ3ตัวมองไม่เห็นค่ะ
ใช่ มันมีสีขาวหางดานแล้วก็สีเบญจโลงแล้วก็สีไก่ไทยค่ะ
ค่ะ
มีสามสี
ราคาเดียวกันตัวละ
ตัวละ400คู่ละ 700
400 ค่ะ คู่ละ700
ใช่ค่ะ
เริ่มไข่กันหรือยังคะเนี่ยคู่นี้
ไอ้พวกนี้โตเต็มวัยออกไข่หมดแล้วค่ะทุกตัว
อ๋อออกไข่กันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้มาเป็นสีโกโก้ค่ะ
ค่ะ
ตัวผู้ตัวตัวเมียตัวคู่นี้700ค่ะเหมือนเดิมค่ะตัวละ400
ค่ะ ตัวละ400ถ้ารับเป็นคู่ก็คือ 700
700 ใช่ค่ะ
ค่ะ ไข่แล้วใช่ไหมคะ
ไข่แล้วค่ะโตเต็มวัยค่ะ
ค่ะ ส่วนมากก็จะเริ่มไข่กันแล้วนะ
ใช่ค่ะไข่โตเต็มวัย
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็สีไก่ไทยมือแกงค่ะ
ค่ะ
คู่ละ700ตัวละ 400เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าตัวผู้ตัวตัวเมียตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ คู่นี้ไข่หรือยังนะคะพี่
ตัวเมียไข่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็ถ้ารับตัวเดียวก็คือ400แต่ถ้ารับเป็นคู่ก็คือ 700
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
ใช่ค่ะไก่แจ้เข้ามาตลอด
ค่ะ ร้านเปิดวันอะไรบ้างนะคะ
เปิดทุกวันค่ะ แต่วันธรรมดาก็10
ค่ะ
โมง ปิด 5 โมงครึ่งถ้าเสาร์
ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็มาเช้าหน่อยประมาณ9 โมงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาได้ทุกวัน
9 โมงถ้าตอนเย็นก็ปิด
ประมาณ6 โมงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะ ร้านป้านันก็ไม่ได้ส่งนะคะ
ค่ะไม่ได้ส่ง
ค่ะ ก็ถ้าท่านใดที่สนใจก็สามารถมาติดต่อซื้อที่ร้านได้
ที่หน้าร้านได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อกับทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ของทางร้านไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านได้
ใช่ค่ะ
ร้านก็อยู่ตรงข้ามกับร้านลุงชัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โทรมาจองนกคุ้มครับ
<laughs> นกคุ้มสวยมากเลยวันนี้มีโปรด้วยนะ
ค่ะ ซื้อสิบแผนหนึ่ง
ค่ะ เรื่องของการจัดส่งทางร้านก็ยังไม่ได้ส่งนะ
ไม่ได้ส่งค่ะ
ค่ะ